สวัสดีครับ แคนขยัน Trade นะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืน สี่สิบเก้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนการเทรดนะครับของตัว Bitcoin นะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแบ่งคลิปเป็น สอง คลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นพูดในเรื่องของแผนนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วมันพูดรวม recap กับแผนไปในคลิปเดียวกัน คลิปมันค่อนข้างยาวนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแบ่งเป็น สอง คลิปดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะทำเป็นคลิปวางแผนการเล่นดูโซนการเล่นของสัปดาห์หน้าให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิป recap movement ของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำแยกให้นะครับ โอเคครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัว Bitcoin นะครับ ทีนี้เราซูม time frame ออกไปหน่อยนะครับ ดู time frame มันก่อนนะครับ จะได้ไม่หลุด detail ก็คือยังทำแท่ง strong นะครับ เข้าสู่เข้าสู่ช่วงกลางเดือนแล้วนะครับ อีกอีกครึ่งเดือนก็คือจะจบแท่งนะครับ ก็มีโอกาสที่เขาจะจบเป็นแท่งเขียว strong นะครับ ต่อมานะครับ แท่ง week นะครับ แท่ง week จะจบแท่ง week เนี่ยก็คืออีก หก ชั่วโมงนะครับนับถอยหลัง หก ชั่วโมงนะครับ ก็มีโอกาสที่จะจบแท่งเขียวนะครับสำหรับ week นะ ต่อมานะครับดู day นะครับภาพ day เนี่ยแท่ง day นะครับ คือช่วงวันพฤหัสนะครับเขาปิดเป็นแท่งแดงนะครับ ตอนนั้นนะเราจะได้ head ของกราฟ time frame day นะครับ ก็คือเป็นแนวต้านที่เขาพอดล่าสุดนะครับ มีโอกาสที่เขาจะย่อตัวลงนะครับ แต่ว่าแท่งต่อมานะครับ มันจบเป็นแท่งเขียวกลืนกินแท่งแดงนะครับทำให้เป็นสภาวะของการที่ยังไม่ใช่จุดกลับตัวลงนะครับ ตอนนี้ แล้วก็เวลานี้เนี่ยก็คือเมื่อวานนะครับพอทำเป็นแท่งอ่าแท่งเล็กนะครับ body เล็กนะครับไส้เล็กนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทำเป็นแท่ง doji อยู่นะครับ อีกหกชั่วโมงจบแท่งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำเป็นแท่งโด doji ได้นะครับ ก็คือจะขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ หลังจากนี้โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกรอบราคากันนะครับ time frame สี่ เอช นะครับ คือตอนนี้ time frame สี่ เอช นะครับเขาวิ่งเป็นการ sideway แล้วเพราะว่าเขาไม่สามารถทำอ่าตรงนี้ทำ new high ใช่ไหมครับของชุดนี้นะครับ ย่อลงมาไม่ทำ new low นะครับ ต่อมาขึ้นไปพอดแนวต้านนะครับ ไม่สูงกว่า high เก่าด้านซ้าย ฉะนั้นหลังจากนี้ให้เราเข้าใจได้เลยว่ากำลังเข้าสู่สภาวะ sideway นะครับ ไม่ขึ้นก็ลงนะครับ โดยกรอบราคาเราจะได้กรอบล่างจะอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ กรอบบนจะอยู่ที่ เเก้าหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้คือกรอบการเล่นของภาพ ซี เอช นะครับ เบรกทางไหนไปทางนั้นนะครับ โอเค อันนี้คือ ซี เอช ก่อนต่อมานะครับ เรา zoom in เข้ามาใน time frame หกสิบ นาทีนะครับ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เพื่อมาหาโซนการเล่นนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ผมตีกรอบไว้นะครับ แต่ว่ามันเป็นของ สามสิบ นาที เดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับ ก็คือสวิงชุดนี้นะครับ ย่อตัวลงมานะครับ ถีบตัวขึ้นไปนะครับ ยังไม่ผ่านแนวต้านด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาต่อ ลงมาทดสอบแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตัวสวิงชุดนี้แล้ว แล้วก็แท่งนี้นะครับ ลงมา check in แนว demand ซ้ายมือตัวคั่นเทรนแล้วนะครับ แล้วก็มีการแรงดึงกลับ แต่ว่าตรงนี้เขายังไม่สามารถทำ new high เหนือแท่งแนวต้านด้านซ้ายได้นะครับ เดี๋ยวจะ zoom in ไปใน time frame ที่ สามสิบ นาทีนะครับ เพื่อดูโครงสร้างให้ชัดขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาเขาเนี่ยขึ้นมาติดแนวต้านด้านซ้ายเนาะนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเรามองสวิงชุดนี้นะครับ ย่อย ตรงนี้เขาทำ new low เนาะ ไม่ทำ new high new low เนาะ ไม่ทำ new high ตรงเนี้ยเขาทำไม่ทำ new low แล้วนะครับ ฉะนั้นหมายความว่าตรงนี้เราได้กรอบการเล่นแล้ว เราตีกรอบการเล่นได้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้เราได้กรอบการเล่นย่อยของ time frame สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ทะลุทางไหนไปทางนั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เรามองแบบนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ แผนการเล่นของเรานะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมองที่กรอบใหญ่นี้ก่อนนะครับ แปดหกห้าร้อย กับ เก้าสองห้าร้อย นะครับ โดยที่มีกรอบย่อยตรงนี้นะครับ อยู่ที่กรอบย่อยแถวๆ เก้าหนึ่งสามร้อย โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวโน้ตไว้ให้นะครับ เก้าหนึ่งสามร้อย โดยประมาณนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดเก้าเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ อันนี้คือกรอบย่อยของ time frame สามสิบ นาทีนะครับ เก้า แปดเก้าเจ็ดร้อย เนาะ แปดเก้าเจ็ดร้อย นะครับ โอเค นะครับ อ่ะ จะได้กรอบใหญ่ของ time frame ซี เอช นะครับ แล้วก็กรอบย่อยของ time frame สามสิบ นาทีนะครับ เบรกทางไหนไปทางนั้นนะครับ อีก หก ชั่วโมงนะครับ จบแท่ง week นะครับ ฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะจบเป็นแท่งเขียวได้นะครับ ฉะนั้นมองว่าหลังจากนี้มีโอกาสที่เขาจะวิ่งในกรอบนี้แหละกรอบ สามสิบ นาทีนี้ก่อนนะครับ เพื่อเลือกทางนะครับ อ่า ทีนี้ตรงเนี้ย อ่า เราเราดูนิดหนึ่งนะครับ คือเราจะเราจะสังเกตว่าแนวต้านด้านซ้ายเนี่ยตรงนี้นะครับ มันถูกทดสอบหลายครั้ง แล้วก็ตรงเนี้ยติดแนวต้านหลายรอบแล้ว ฉะนั้นโซนตรงเนี้ยนะครับ กรอบเนี้ยด้านบนตรงเนี้ยมันจะเป็นแนวต้านพร้อมทะลุขึ้นนะครับ มีโอกาสสูงนะที่เขาจะเบรกขึ้นไปต่อนะครับ ตามภาพของแท่งมันเนาะโอกาสขึ้นไปต่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ทำเป็น แนวทางการวิ่งของราคาให้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ถ้าราคาเบรกขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับ เขาจะวิ่งขึ้นมาทดสอบแนวนี้นะครับ โซน แนว supply เก่าด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ โซนนี้นะครับ ราคาเขาจะขึ้นมาทดสอบโซนนี้นะครับ แถวแถวเก้าหมื่นสองพันบวกนะครับ ตรงนี้โซนนี้นะราคาเขาจะขึ้นมาทดสอบโซนนี้ได้นะ ถ้าเขาสามารถเบรกแนวตรงนี้นะเก้าหนึ่งสามร้อยก็จะขึ้นมาตรงนี้แน่นอนนะครับ นี้ถ้าขึ้นมาตรงนี้ ก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับ ว่าเขาจะสามารถไปต่อได้ไหมนะครับ มี volume support ไหม นะครับ ถ้ามี volume support ก็คือจะเบรกแบบโครงสร้างชัดเจนทำ new high นะครับ จากนั้นจะมีการย่อตัว ลงนะครับ เพื่อขึ้นต่อ ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะโฟกัสนะครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นมาได้นะครับ เราจะหาจุดย่อตัวนะครับ โดยการวัดสวิง ของชุดก่อนหน้าเนาะ ก็ดูว่าตรงไหนที่เราจะย่อเล่นได้บ้างนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่หลุดตรงนี้คือจะเป็นรูปแบบที่ดีมากนะครับ เป็นการย่อแบบไม่ลงแรงนะครับ มีความ aggressive เพื่อขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้ถ้าสามารถยืนย่อเบรกขึ้น เก้าสองห้าร้อย ย่อไม่หลุด เก้าสองห้าร้อย นะครับ หาจุดโฟกัสเพื่อ buy ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นการ all time all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ เพราะว่า ภาพแท่ง day ภาพกราฟ day ครับ เขาพอดแนวต้าน แต่ว่ามันเป็นแท่งแบบว่าไม่มีความ แข็งแรงนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับ โอเคก็ อันนี้เป็น scenario ของมุมมองขึ้นนะครับเราจะมองแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเบรกเก้าหนึ่งสามร้อยได้นะครับ ไปทดสอบ เก้าสองห้าร้อย โดยประมาณ แล้วก็ ถ้าเบรกขึ้นไปได้ทะลุปิดเหนือย่อมาหาจุด buy นะครับ อันนี้แผนแผน scenario buy นะครับ เป็นแผนหลักนะครับ ทีนี้ แผนรองเนี่ย ถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้ครับ มันมีโอกาสที่เขาจะวิ่ง sideway ในกรอบได้นะครับ เพื่อดึงระยะเวลาให้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้มีโอกาสเป็นไปได้ อันนี้เป็นมุมมองที่สองนะครับ เป็นมุมมองที่สอง การวิ่ง sideway ในกรอบนะครับ เพื่อเลือกทาง หรือกรณีนะครับ คือเขา อาจะขึ้นไป test ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ทำหลุดลงมานะครับ เพื่อทดสอบแนว แนว demand ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้เพื่อลงมา test โซนกรอบล่างนะครับแถวๆแปดหก ห้าร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสี ไอ้นี่แล้วกัน ชม สีแดงชมพูนะครับ ตรงนี้ก็ ที่สีเขียวแล้วกันเนาะมุมมอง ขึ้นนะการขึ้น ครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบการเล่นของสัปดาห์หน้านะครับ คือเรามองแบบนี้ไปก่อนนะครับ มีกรอบใหญ่ เก้าสองห้าร้อย กับ แปดหกห้าร้อย นะครับ กรอบย่อย สามสิบ นาทีจะเป็น เก้าหนึ่งสามร้อย กับ แปดเก้าเจ็ดร้อย นะครับ มุมมองของการย่อ buy นะครับ ก็ยังคงดูดีกว่านะครับ เพราะว่า แท่ง time frame week support นะครับ time frame month ก็ยัง support แต่ว่าให้ระวังนิดนึงในวันจันทร์นะครับ ถ้าเขาจบแท่งแล้วหลังเจ็ดโมงเช้าไปเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะย่อตัวลงมาก่อนได้นะครับ ก็ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันอาจจะย่อตัวลงมาก่อน แล้วก็ โซน buy ขึ้นไปนะครับ ให้เห็นสัญญาณบางอย่างทำอาจจะเป็น selling climax นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น swing swing zone นะครับที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการทำแท่ง reversal บางอย่างอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องมาคอยดู detail นะว่าเห็นอะไรบ้างนะครับ ก็มุมมองขึ้นก็ยังดูดีกว่านะครับ มีโอกาสมากกว่า ถ้าจะให้ sell สวยๆเลยที่ผมบอกไปก็คือเป็นช่วงต้นเดือน เอ้ย ช่วงต้นเดือนธันวานะครับ คือเราจบเดือนนี้ก่อนนะ มีโอกาสที่จะ sell แบบกินคำใหญ่ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะเล่น sell ตอนนี้ก็มันจะเป็นการกินคำเล็กหน่อยนะครับ ก็สวนเทรนด้วยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ โอเค ก็ อันนี้คือแผนการเล่นของตัว Bitcoin นะครับสำหรับ อาทิตย์หน้านี้นะครับกรอบก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวว่า ระหว่างอาทิตย์นะครับ ถ้าผมเห็นสัญญาณอะไรนะครับ ผมจะพยายามอัปเดตให้ในเพจเรื่อยๆนะครับ โอเค เอานี้เอากรอบการเล่นแล้วก็แผนการเล่นไปก่อนนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่างนะครับ เดี๋ยวจะทำ recap movement ของตัว อาทิตย์ที่แล้วนะครับ อธิบายไปพร้อมกันนะครับ เป็นทำเป็นคลิปแยกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปมันจะไม่ไม่ได้จะไม่ได้นานเกินยาวเกินไปนะครับ โอเคนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ